วันนี้เราจะไปที่ข้าวสาร
ไม่ได้หนา ไม่ได้นะ
อันนี้ไม่ได้ไปด้วยค่ะ อันนี้ไม่ได้ไปด้วย
เฮ้ย เขาเขาอะไร สงสารกันบ้าง
พี่น้องเขาตีกันอีกแล้วคือตีกันออกกล้องค่ะ
ผมสวยดีนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ข้าวสารกันนะคะ วันสงกรานต์ ไม่มีปืน วันนี้เรากำลังจะไปหาซื้อปืนก่อน นี่เราจะเดินไปถึงข้าวสารเลยปะ
น่าจะ
โอ้โคตรเท่เลยวะเอา
ไม่มีรถเลย
ช่วยด้วย เออ ตั้งถังไว้ตรงนี้ ไม่เหลือแล้ว มันก็เป็นแบบนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ให้มันบาง
นี่ก็วางว่าอะไร
ใช่ปืนอะไรร้อยแปดห้า บวกแว่นอีกยี่สิบห้าบาท
สองร้อยสิบสอง
แล้วพวกนี้ที่ยังเหลือแบบใส่ชุดมาโทนสีเดียวกับ
เออ
ปืน หมดแล้ว หมดแล้วนะทุกคน
ไปห้องน้ำก่อนไปเติมน้ำ
ไปเติมน้ำ พอดีวะ
เหมือนว่าจะใหญ่ไป
เดินมาเติมน้ำกันนะคะ พร้อมนะคะ ไปกันต่อ โอ้โหเท่เกิน ทุกคนพร้อมจะโดนพี่เฟิร์นยิงหรือยังคะ
มากันเลยพวกเจ้าชู้ ใช่กวางว่ะ
ดูยายกวาง น้องสาวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันวันนี้
เลิศมาก
ปืนมังกรเหรอจะจะสู้ปืนรถ
ใครจะกล้ายิงมันวะ มาในไลฟ์สั่งได้ร้อยแปดสิบบาท เตรียมตัวมาก ร้อยแปดสิบเองอ่ะใช่น้องได้น้องกดไอ้นี่โค้ดส่วนลด พันหกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าถูกมาก ขนเปียกนะคะ
มันจะพังวันนี้แหละมันจะ
เออ มันจะลื่นปะ
มันจะอยู่ตรงหน้าแข้งเธอ
เฮ้ย มันจะกินเธอ
มึงรอกิน
อันนี้กำลังรอตะมาทิอยู่หนึ่งท่าน อันนี้ไม่ได้เล่นสงกรานต์นานเท่าไหร่หรอคะ
โอ้ ไม่รู้เลยไหม
โหเป็นคำตอบอันนี้ล่าสุดเมื่อไหร่
ปีที่แล้วไม่ได้เล่น
เออ แค่ปีเดียว
เดียว
ปีเดียวจริงเหรอ
ฉันเหมือนฉันไม่ได้เล่นสงกรานต์มาสิบปีแล้ว เธออายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบปี
ก็ตอนอายุสิบเจ็ดไงเล่นเล่นครั้งสุดท้ายมห้า
อ๋อมห้าเออ
ตอนนี้ก็
นี่ล่าสุดก็คือมหกเหมือนกัน
สี่สิบแล้ว จริงเหรอ
สิบปี เพราะว่ามหาลัยไม่เล่นทำงานไม่เล่น
เห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่เรื่องแปลก
ทำงานตอนโควิดไง
เออ
มองหา
อยู่นี่
โอ้โห
ดูแต่งตัว ตอนฉันบอกเธอว่าฉันอยู่เพชรบุรีอ่ะฉันอยู่ตรงสถานีนะพอเราจะขึ้นขึ้นไม่ได้เลยเต็ม
เปรี้ยวมาก
คนนี้ไม่ใช่ปืนนะคะเทียนพรรษา เฮ้ยเมื่อกี้เจอเนน จริงเหรอ เนนมอง เนนมองไม่หยุดเอาจริงฉันเห็นในรูปฉันยังมองใครไม่มองวะ
สภาพ <laughs> นั่งสองแถว เฮ้ย เฮ้ยเขาฉีดแล้ว สภาพ บรรยากาศนะคะ
ของแกปิดได้ปะ นี่ไงไอ้แก้มได้แล้ว
เออ
ไอ้แก้มจกเลย
ระวัง
ใครแปะ
ใครตามมา
น้องพลอย
มันไม่ค่อย balance
เออมันไม่เท่ากัน
ขอเป็นรูปมังกรได้ปะ
ได้
ตอนนี้ไม่มีแป้งเลยอีกข้างหนึ่งอ่ะนี่ดิไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้พลอยเบามาก
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย ปะ ลงลงได้ปะ
ไอ้ถังขยะ
ให้เห็นหน้าตัวเองด้วย
เฮ้ยปักจกหน่อยดิ
ตักจบ
ขอดูหน่อยดิ
ข้ามถนน ข้ามไปเข้าสารนะคะ ไม่เห็นไฟเขียวเลย
มังกรทะเล นู่นบ้าอันนู้นบ้าบนโต๊ะบนโต๊ะ
อยากข้างหน้าเหมือนกัน
เอาฟิวฟิวเอาอันใหญ่หรืออันเล็ก
เมียว
หางคิ้วหลุดอ่ะ เนี่ย ติดเกิน
ไอ้เปียกกูอยากเมาจริงนะเนี่ย โอ้ยเหี้ยเหี้ย
สภาพ สภาพ ไอ้ฟองไม่ไหวแล้ว
ไงไหม
ทำทำผมเปิดอยู่
ยังลำลามนี่
อ่าลำลา มีคนรอรองเท้า เบอร์ เบอร์มาก ตอนนี้นะคะ สภาพโอ้ยยังอยู่นะปากยังอยู่เล
เพิ่งเติม
ยเอา
ตาคือแป้งหรือที่ตาเอ่ย
โอ้ย นอนนอน ยังรอดยังรอด นี่คนรอดสุดหนุ่มคนที่หันหลัง
คนที่นนยังรอดอยู่
คนที่สวยที่สุดสวยที่สุดค่ะ เขาเพิ่งมา เขาเพิ่งมาจริงนี่คนเต็มที่สุด
ถุงเท้าแดงเลยถุงเท้าแดง
อ่ารองเท้าขาดไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีแต่คนหิว
พอยาไส้หรอกนะกวาง
ไอ้พวกนี้หิวเกิน ฮะจอมืดมากๆลองปรับดู
มาก วันนี้เราก็ จบวัน แบบยก
ด้วยการ ไม่มีรถ
ๆใช่แล้วก็ต้องเดิน
เดินข้ามสะพานปิ่นเกล้าเพื่อ
แต่เราก็ไม่ได้เดินคนเดียวเราไม่เหงา
หาทางกลับบ้าน <laughs> ทุกคนก็เดินเหมือนกัน
เดินเยอะแยะ ยา
แม่น้ำเจ้าพระยาที่มืดมาก ไม่เห็นอะไรเลย ไอ้กวางบ่นไม่หยุด
เพอเจอร์
เจอ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแหละ
จริงเหรอ
ยังไม่ถึงบ้านเลย เที่ยงคืน
จริงด้วย
ยังไม่ถึงบ้านเลย
เที่ยงคืนสิบ แปดนาที อย่างนั้นก็ไม่มีแดดไม่ร้อน
ฮะ มันเที่ยงคืนแล้วไง
อ๋อ ว้าว ฝากถึงเอ่อวิเวียนกับไอ้แก้มนะคะกล้าดียังไงกลับก่อน กล้าดียังไง
กาดียังไง
จริงกล้าดียังไง อดเห็นแผ่นหลังของเขา
แล้วตอนแรกฉันนั่งอยู่กับพี่นัทสองคน
ฮะ
ฉันนั่งอยู่กับพี่นัทสองคนตอนที่พวกเขากลับ หรือพี่นัทก็ไปกับเขา
ตอนแรกเขาชวนฉันกลับ
ใช่เพราะว่าพวกฉันไปหนีไปเที่ยวไง
หรอทำไมพวกเธอไม่ชวนฉันอ่ะฉันก็อยากไปแอลเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาบอกว่า อะไร
พวกเธอเข้าห้องน้ำปะ
เธอก็ดู enjoy กับการนั่งที่โต๊ะ
ฮะ
ฮะ
เธอเห็นฉันเป็นเครื่องมือใช่ปะเธอให้ฉันนั่งเฝ้าโต๊ะ
เครื่องมืออะไรวะ
ฉันไม่เห็นเธอในสายตาด้วยซ้ำ
เอา นี่สินะ ปีหน้าทุกคนไม่ต้องมาเที่ยวด้วยกัน ไปหาไปอยู่กับแฟนไป
จริง
ไปอยู่กับแฟนได้แล้ว
ถึงวิเวียนนะคะ ถ้าพรุ่งนี้วิเวียนเอ่อไปเล่นน้ำอีกนะ จะโกรธมาก เพราะว่าวิเวียนทิ้ง
พวกเรา
มิตรภาพที่ดีของพวกเรา
โอ้ my god.